ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนะครับคู่ชิงแชมป์เข็มขัดprydetvนะครับ ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ที่เวทีมวยรังสิตนะระหว่างฝ่ายแดงครับสู้ศึกนะครับปะทะกับเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าคู่นี้นี่ไม่ดูไม่ได้แล้วครับโอ้โหดูครับเปิดมาในยกที่3เลยนะครับ โอ้ย ยก3มาแล้วดูครับโอ้โหอาวุธนี่ โอ้ดูครับแต่อาวุธฝีมือนี่ทันกันทั้งคู่ครับ ใครพลาดใครหลักใครหลวมนี่ มีสิทธิ์น็อกได้เลยนะดูหลุดมา ยังไม่ลงครับเพชรน้ำหนึ่งครับ สู้ศึกเดินต่อครับ เริ่มมีศอกแล้วเพชรน้ำหนึ่ง เสียบเอาซ้ายไปตีเอาซ้ายไปโอ้ย ดูครับโอ้งัดต่อครับเพชรน้ำหนึ่ง ไอ้โอ้ยบินตีแล้ว รู้สึกโอ้โห แม่ดูเหมือนว่าวงในแข็งแรงนี่สู้ศึกจะได้เปรียบกว่านะครับ โอ้โห ดูจากกล้ามเนื้อตัวก็น่าจะรู้แล้วโอ้โห วันนี้หนามมวยเวทีหนามมวยนี่กองเชียร์นี่เฮลั่นสนั่นเต็มไปหมดเลยครับ ดูครับ เข่าขวาพยายามหักไม่ลงครับ เดี๋ยวต่อครับสู้ศึก แทงเข่าขวาครับ ขวาสวยครับลูกนี้ โอ้ย ขาไว้ก่อนครับรู้สึก มีลูกแถมด้วยครับ แข้งขวาครับ โอ้ยแลกไปคนละที่โยนเข่าครับสู้ศึก ไอ้โอ้ยแลกกันแล้วโอ้โหเนี่ย โอ้ มันจริงครับคู่นี้ เฮ้ย โอ้โห ล้มคู่เลย โอ้วิ่งเหลี่ยวลูกนี้นะครับ หลุดต้องโดนอีกแล้วโอ้ยเพชรน้ำหนึ่งหลุดบ่อยไม่ดีเหมือนกันนะ หลุดบ่อยๆอย่างนี้นี่โอ้ยบวกกันครับคนละทีครับ แต่เป็นเพชรน้ำหนึ่งครับเสียอาการ โอ้ย โอ้ยเสียหลักเสียหลักครับ โอ้เสียหลักครับหมดยกที่3ไปก่อนครับ เรามาชมกันต่อในยกที่ 4 ครับโอ้ตอนนี้บอกเลยว่าเลทอยู่ที่สู้ศึกครับต่ออยู่3ช่วงตัวเลยทีเดียว โคตรมันบอกเลยยกเมื่อกี้นี่ก็เดือดจัดเลยมาดูครับ โอ้ยกนี้ผมว่าต้องมีอะไรตื่นเต้นแน่นอนครับ โอ้เพชรน้ำหนึ่งพลิกไปครับ โอ้เพชรพลิกไปแต่ยังไม่ลงนะสู้ศึกนี่ แข็งจริงครับดูครับโอ้โหแหม ตะวันหักเหลี่ยมไปเสียการเลยครับเพชรน้ำหนึ่ง เข่าซ้ายครับ ดูความแข็งแรงครับโอ้โห เพชรน้ำหนึ่งต้องเดินบ้างครับผู้โดนแทงเข่าซ้ายครับโอ้ยดูครับแทงเข่าแต่ละดอก ดูแทงเข่าครับดูเข่าแต่ละดอกครับโอ้เข่าขวา เข่าซ้าย โอ้เข่าซ้ายโอ้โหโอ้เข่าขวา โอ้ตีไม่เลี้ยงเลยครับ เพชรน้ำหนึ่งต้องเดินบ้างแล้วครับ ตั้งรับอย่างเดียวไม่ดีแล้วตอนนี้ อยู่ในบ้างครับ หักแทงสวยครับ โอ้ตอนนี้เวทีสนามมวยรังสิตนะครับโอ้ กองเชียร์หนาแน่นมากเลยครับเฮลั่นเลยตอนนี้ โอ้คอยสมกับเป็นการชิงแชมป์หน่อยครับโอ้โห มาครับตีมาตีเกิน ตีมา ตีโอ้ยบินตีเลย โอ้รู้สึกนี่มาดีจริงครับ ตีไปก่อนครับ พยายามหักเหลี่ยมไม่ลงจริงครับ โอ้ดูครับโอ้เจ็บคายอีกรู้สึก โอ้โห กองเชียร์เพชรน้ำหนึ่งนี่เริ่มเงียบแล้วตอนนี้ ดูครับโอ้โหหักแทง โอ้บิดตัวลอยเลยครับ โอ้เหวี่ยงขาลอยเลยนะครับ ขวาครับเดินไปคนละทีครับ จดจ้องจ้องแล้วครับ โอ้ได้เพชรน้ำหนึ่งไม่เดินนี่แย่เหมือนกันนะครับ ขวาต่อยขวาครับแลกไปคนละทีครับ โอ้โห มีเสียหลักเหมือนกันครับสู้ศึก ดูเหมือนเพชรน้ำหนึ่งก็มั่นใจนะหมดยกที่4ไปก่อนครับ เอาละครับมาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับยกตัดสินดูครับ ยกนี้เพชรน้ำหนึ่งต้องเดินเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นฝ่ายเดินบ้างครับ ตลอดที่ผ่านมาเป็นสู้ศึกนะเป็นฝ่ายเดินตลอดครับ ทำไมเดินนี่แย่นะครับเพชรน้ำหนึ่ง เข่าซ้ายครับคาไว้สู้ศึก ดูครับโอ้โหแทงกระเด็นเลย มาครับต่อยขวาต่อยขวา โอ้โห วิแข้งสวยครับลูกนี้ โอ้ไม่เข้าแล้วครับสู้ศึกเองก็มั่นใจครับที่ผ่านมา เพชรน้ำหนึ่งต้องเดินบ้างนะครับต้องเป็นฝ่ายเดินบ้างนะ โอ้ ตีโอ้โหตีเอาวะตี ตีโอ้โหรัวๆเลย แหมรู้สึกยัดเข่ารัวๆเลยครับแต่เพชรน้ำหนึ่งเองก็มั่นใจนะ โอ้ เพชรน้ำหนึ่งเองก็มั่นใจเหมือนกันครับ เพชรน้ำหนึ่ง เหมือนจะเดินแต่ก็ไม่เดินนะ รู้สึกเองก็มั่นใจครับ ตลอดมาตัวเองก็คิดว่าทำดีเดินดีมาตลอดครับ เราเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างครับสู้ศึก ไม่มีอะไรครับ แข้งนี้ไม่มีอะไรครับสู้ศึกบอกแต่เพชรน้ำหนึ่งเองมั่นใจครับโอ้โห เอาเต้นแล้วครับผมโอ้ โอ้ดูครับ ดูเพชรน้ำหนึ่งจะมั่นใจมากเลยครับ สู้ศึกเองก็มั่นใจครับ ต่างคนต่างมั่นใจครับตอนนี้ โอ้โห แต่ที่ผ่านมาถือว่ามันครับสุดจัดเลยบอกเลย ใครไม่ได้ดูนี่พลาดครับสมกับเป็นคู่ชิงแชมป์จริงครับคู่นี้ แต่ที่ไม่เข้ากันนี่ก็กลัวหลุดกลัวพลาดกันครับ และเป็นการชิงแชมป์ด้วยครับ ต่างคนต่างมั่นใจแล้วตอนนี้ โอ้เฮลั่นเลยครับ เฮลั่นเวทีเลยตอนนี้ เดี๋ยวมารอดูครับผลการตัดสินครับคู่นี้ ต่างคนต่างมั่นใจครับหมดยกเรียบร้อยครับ โอ้โหมันจริงครับคู่นี้ โอ้โห ต้องมารอดูการชูมือครับว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ใครนะขัดprydetvครับ เดี๋ยวมารอดูผลการชูมือสักครู่หนึ่งครับ
กรรมการท่านที่หนึ่งครับกรรมการธนากรขันทองครับ
คะแนนแรกนะครับ
ให้ฝ่ายแดง 48 น้ำเงิน 49 ครับ
โอ้คะแนนแรกเป็นของเพชรน้ำหนึ่งครับ
คะแนนต่อมาครับกรรมการพีรวุฒิศรีนคร ให้ฝ่ายแดง 49 ฝ่ายน้ำเงิน 48
โอ้โหแล้วตอนนี้เสมอ 1-1 แล้ว โอ้เสมอ 1-1 แล้วคะแนน มาดูกรรมการท่านสุดท้ายครับ
สุดท้ายจากกรรมการสายยันเรืองเรืองครับ
มาฟังกันครับ
ให้ผู้ชนะ 49 ต่อ 48 และแชมเปี้ยน 126 ปอนด์ prydetv ได้แก่
ใครจะเป็นแชมป์นะครับ
น้ำเงินครับ เพชรน้ำหนึ่ง
อ้าวเพชรน้ำหนึ่งครับ
และไพรแชมป์ และ การดีใจให้กับ
โอ้เป็นเพชรน้ำหนึ่งครับ
ยอดเยี่ยมครับ
โอ้งงกันทั้งเวทีเลยครับ โอ้โห แหมพลิกล็อก โอ้ยกี่สิบหนึ่งก็ไม่รู้ครับตอนนี้ โอ้เล่นงงกันทั้ง เวทีเลยครับ โอ้สรุปก็เป็นว่าเพชรน้ำหนึ่งครับ เอาชนะคะแนนสู้ศึกไปได้ครับและเป็นเจ้าของแชมป์prydetvครับ โอ้โหงงเลยงงกันหมดเลยครับตอนนี้ โอ้สู้ศึกถึงกับหลั่งน้ำตาเลยครับ โอ้โหยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับว่าคิดเห็นยังไงนะก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ